กินติดกันเลยจ้าเพื่อนๆปลาน้ำเงินเหยื่อไส้เดือน มื้อนี้ก็มาเก็บเบ็ดเหยื่อไส้เดือนคือเก่านะจ้าเพื่อนๆลงเหยื่อกุ้งเมื่อวานมื้อนี้ก็เลยมาทดสอบเบิ่งเหยื่อไส้เดือน ลงเอาปลาน้ำเงินจ้าเพื่อนๆลงทุ่นลอย ถ้าเป็น ทุ่นจมก็จะเป็นพวกปลากดปลาตะโกกนะจ้าทุ่นลอยจะเป็นปลาแดงปลาน้ำเงินกินเบ็ดจ้าเพื่อนๆมาลุ้นกันเลยจ้าว่าสิได้หลายบ่จ้า สาวมาหัวดองแรกก็เป็นปลาน้ำเงินตัวแรกจ้าเพื่อนๆนี่ตัวนี้ใส่สวยๆเลย ก็ถือว่าเหยื่อไส้เดือนได้ผลอยู่จ้าเพื่อนๆรอชมผลงานว่าสิได้หลายโตบ่จ้าเพื่อนๆมื้อนี้ลมก็เริ่มออกอยู่จ้าก็เก็บพอได้อยู่ไปเรื่อยๆก่อนจ้าเพื่อนๆตอนนี้ กินติดๆกันเลยจ้าเพื่อนๆปลาน้ำเงิน ใส่เดียวกันเลยนี่จ้า หาตัวแล้ว เหยื่อไส้เดือน ลงทุนร้อยจ้าเพื่อนๆเอาปลาน้ำเงินโดยเฉพาะเลยจ้าเพื่อนๆ เน้นปลาน้ำเงินจ้า นี่จะเป็นปลาเพี้ยวจ้าเพื่อนๆคล้ายๆปีกไก่ กินเหยื่อไส้เดือนจ้ากินทุกเหยื่อเลยเนี่ยปลาเพี้ยวเนี่ย ตัวนี้ตัวใหญ่จ้าเนี่ย หาโตสี่หาโตก็ทอด ผัดฉู่ฉี่อร่อยเลยจ้าปลาเพี้ยวเพื่อนๆเนื้ออ่อนกินได้ฮอดก้างจ้าทอดกรอบจ้า เบิ่งปลาอีดาบใหญ่จ้าเพื่อนๆปลาอีดาบหรือปลาแปบจ้าตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆเนี่ย โอ้ตัวใหญ่มาก เคยเห็นแต่ตัวน้อยๆอันนี้ตัวใหญ่ อีดาบใหญ่จ้าเพื่อนๆ ปลาตองนอกจากลาบแล้ว สับดีๆเอามาเฮ็ดปลาทอดมันนี่แซ่บคักเด้อจ้าเพื่อนๆปลาตองนี่ อันนี้เป็นปลาตองหรือปลาฉลาดจ้าเพื่อนๆ ตะเพียนขาวกินเหยื่อไส้เดือนจ้าเพื่อนๆ ขอดเกล็ดบังทิทีดองเกลือคั่นส้มแซ่บเด้อจ้าปลาตะเพียนเพื่อนๆตัวนี้กำลังตัวกำลังคั่นเลยจ้า ตัวกำลังคั่นเลย คลื่นออกแห้งแล้วจ้าเพื่อนๆนะ เห็นจังสี่คลื่นโคตรแห้งเลยจ้าเพื่อนๆ เป็นฟองเลยเนี่ย จักสิกลับได้บ่น้อเพื่อนๆว่า รุ่นอยู่สิกลับได้บ่ ยังบ่เจอปลาแดงจ้ามีแต่ปลาน้ำเงินล้วนๆเลยเนี่ย ทุ่นลอยให้เหยื่อไส้เดือนจ้า ยังเหลือหลายอยู่จ้าเพื่อนๆรุ่นไปอีกก่อนนะจ้าเพื่อนๆเนี่ย ว่าสิได้จักโต ตอนนี้ได้เก้าโตแล้วจ้า เก็บเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆมื้อเนี่ย ปลาน้ำเงินล้วนๆเลยบ่มีปลาอื่นเลย ปลาแดงปลากายบ่มีจ้าเหยื่อไส้เดือนลงทุนร้อย ได้ปลาน้ำเงินสิบสามโตจ้าเพื่อนๆเนี่ย ใส่สวยๆเลยนะจ้า เก็บเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆเนี่ย เตรียมตัวเอาไปส่งแม่ค้าจ้าเพื่อนๆ